โดนแน่ๆโว้ยแน่โว้ยแน่โว้ย ดูหน้าเราซะก่อนนี่ได้ซูมหน้าใกล้ๆเข้า cutscene อย่างเท่ หัวเห็ดใส่หน้ากาก <laughs> ชื่อคลิปโคตรหิว ประตูปิดแล้วอ่ะ เฮ้ยบอสตัวนี้ผมเคยเห็นใน trailer อ้อ เอาละครับ ได้เวลาลุย โอ้นางผอมเพรียวมาก โอ้โหมาพร้อมดาบคู่ใจ โอ้กอด ถือดาบสองมือครับนี่คือประเด็น นี่คือประเด็นอุ้ยอย่า เลื้อยเลื้อยเลื้อยเอ้ยเอ้ย186เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ เผาไหม้ เผาไหม้ โอ้เสียงเท้าเขาเวลากระทบพื้นเอ้ยเลื้อยเลื้อยเลื้อยน่าจะจับละสิ ดูออกดูออก ดูออก ดูเสียงเท้าที่เดินนี่ โคตรส้นสูง โคตรห่างเครื่องนี่ห่างเครื่องสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้งสะดุ้ง เอ้ยไม่ได้แดกเอ้ยยัง ยังยังยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้อีก แรนดอมแรนดอมท่าเหรอ มันเอาอีกแล้ว เออ มันควักมาอีกดาบหนึ่งปุ๊บ เรียบร้อยเลยนะ ไฟไหม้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  อียะ เอ้ยเอ้ยเอาสิเอ้ยเน้นผิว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  เอายังเอายัง เฮ้ยสั่นสั่นสั่น สั่น เออเออโอ้เดี๋ยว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 พี่โอ้โห อะไรกันน่ะ เลือดเมื่อกี้แบบเลือดหลอดดำแล้วอะ <laughs> หลอดดำทัน อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภทีละทีละทีละ โอเค มา มันเข้าโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น มา เอ้ยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยซ้ำโอ้โหชิบหายแล้ว งานงอกเข้าเมาแมนเข้าเมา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  เฮ้ยโอ้ยมันแบ่งเป็นสองดาบ ดาบนี้ดาบนี้ ทำอะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรอ๋อมีอย่างนี้ด้วย เอ้ยเอ้ยอยู่ดีก็หันมา โคตรสุด โคตรเฮ้ยเอ้ย เอ้ยมีสามช็อตมีสามช็อตโอ้ยโอ้กรีดกรีดกรีดกราย นางช่างจะตายแล้ว โอ้โหโดนเมื่อกี้คือเรียบร้อยแต่ไม่โดนครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ดอกสุดท้ายครับผู้ชมครับ นี่คืออ้าว Juggernaut ก่อนรอบหนึ่งอ้าวเอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย Juggernaut ใช่ไหม Juggernaut เย้ จงไปเป็นแดนเซอร์ ในโลก นรกคิดคำไม่ออก <laughs>